ก็ต้องมาพูดถึงฟุตบอลระดับเยาวชนนะครับ ตอนนี้ก็ได้จัดการแข่งขัน คือฟุตบอล สิบเอ็ด คน ยู สิบห้า ปีไทยเดนมาร์กครั้งที่ สาม ก็เปิดรับสมัครทั้ง หก โซน วันก่อนนะครับก็มีงานแถลงข่าวอย่างยิ่งใหญ่นะครับ มีรัฐมนตรีช่วยนะครับ มาเป็นประธานนะครับ วันนั้นเราก็ไปร่วมบรรยากาศด้วยครับ
คือจริงๆแล้วกระทรวงเกษตรเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเข้าใจว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยก็คงจะเป็นแต่เรื่องเกษตรกรแต่จริงๆแล้วกระทรวงเกษตรเรายังมีอีกหลายโครงการที่จะให้กับเยาวชนได้รู้จักไม่ว่ากระทั่ง พาลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านก็เป็นโครงการซึ่งเอาเด็กรุ่นใหม่กลับมาส่วนของอสคเนี่ยก็ต้องบอกว่าเยาวชนอายุสิบห้าปีเนี่ย เด็กบางคนอาจจะปีนี้อาจจะกล้าๆกลัวๆมาตั้งแต่ปีแรกแล้วแล้วปีสองก็ยังคิดตัดสินใจอยู่คราวนี้พอเข้าปีที่สามจะบอกให้น้องๆเนี่ยก้าวเข้ามาเลยก้าวเข้ามาสู่สนามฟุตบอลของอสคที่เราจัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลรุ่นเยาวชนในปีนี้ปีที่สามนะคะอยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยสร้างความมั่นใจว่าเราต้องทำได้เราคิดอย่างเดียวว่าเราทำได้และเราก็จะทำได้แต่ถ้าเรายังคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้เราต้องก้าวมาอาจจะเป็นสนามแรกให้กับน้องๆเยาวชนเพื่อสู่สนามต่อๆไปเพราะว่าเนื่องจากว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเราต้องการให้คนไทยเยาวชนเด็กรุ่นใหม่มีร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงพร้อมกับดื่มนมของอสคไทยเดนมาร์กซึ่งเป็นนมของไทยไม่ผสมนมผงค่ะ
แล้วมาตรการกำกับดูแลอสคในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคและก็เกษตรกรทั่วไปเราวางไว้ว่ายังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ทางทางอสคเนี่ยฮะเรามี support ให้กับเกษตรกรโคนมอยู่แล้วนะฮะไม่ว่านมของเกษตรกรเนี่ยซึ่งเป็นของสหกรณ์เนี่ยที่อยู่ในของอสคเนี่ยเรามีการดูแลนมดูการวิธีการตั้งแต่เราทำฟาร์มฟาร์มประสิทธิภาพสูงซึ่งปีนี้เรามีพอดีมันติดโควิดเราก็ไม่สามารถจะเปิดให้พี่น้องเนี่ยเข้าไปดูในฟาร์มได้จริงๆแล้วในอสคเนี่ยเรามีฟาร์มประสิทธิภาพสูงในปีนี้เพราะว่าเราสร้างเสร็จเรียบร้อยอันนั้นมันจะอยู่ในความสมบูรณ์ความสมบูรณ์ก็จะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเนื่องจากที่ว่า ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเรามีแปลงใหญ่ต่อไปนี้เราอาจจะมีโคนมในแปลงใหญ่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ควบคุมได้สมบูรณ์ในการที่จะผลิตน้ำนมและในด้านการอาหารซึ่งมีคุณภาพเพราะว่าเราต้องการส่งนมออกนอกประเทศอันนี้เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าการก้าวต่อไปเนี่ยเราจะต้องสู้กับนมที่จะเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ได้ตอนนี้กระทรวงเกษตรอสคเราก็ได้ตั้งรับและพยายามจะเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านค่ะ
แล้วนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมเรื่องการสนับสนุนการดื่มนมของเด็กในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คือคำว่าดื่มนมเนี่ยนะฮะเราอาจจะคิดว่าหลังจากหย่านมแม่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องดื่มนมนะฮะเราพยายามจะรณรงค์มาทุกปีอยู่แล้วมันมีวันดื่มนมโลกใช่ไหมฮะวันดื่มนมโลกเนี่ยก็พยายามเราพยายามทำทุกปีแล้วก็อย่างเช่น การแต่งแข่งฟุตบอลในในจังหวัดต่างๆพอมีเห็นโลโก้ไทยเดนมาร์กแล้วก็พี่รุ่นพี่ๆเนี่ยดื่มนมอยู่เอ๊ะเด็กๆเยาวชนต้องคิดแล้วว่าการดื่มนมเนี่ยเป็นการสร้างพลังให้แข็งแรงและทำให้เด็กเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงได้มากขึ้นเลยนะคะในการดื่มนมเราอยากให้เด็กๆแล้วก็เยาวชนเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าใครคิดว่านมเนี่ยไม่มีความสำคัญจงบอกว่านมมีความสำคัญนะเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยนะคะพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยมอบให้เด็กเนี่ยมีอาหารกลางวันโดยการดื่มนมคราวนี้เด็กบางคนอาจจะคิดว่าไม่อยากดื่มไม่มีรสชาติหวานไม่มีอะไรเลยแต่ประโยชน์ในนั้นน่ะในการที่โคนมเนี่ยกว่าเราเนี่ยจะเอานมมาแต่ละหยดให้กับเยาวชนหรือเด็กนักเรียนหรือพี่น้องประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนมแต่ละหยดมันมีค่ามากเลยสำหรับเกษตรกรด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ดื่มเข้าไปด้วยต้องบอกว่าดื่มนมไม่ไร้คุณค่านะคะหันมาดื่มนมกันเถอะค่ะคืออยากให้น้องๆเยาวชนนะคะเข้ามาสู่ทัวร์นาเมนต์นี้นะคะถือว่าคนที่เข้ามาในสนามในครั้งนี้ถือว่าเท่าเทียมกันหมดแต่เนื่องจากทัศนะแล้วก็ความชำนิชำนาญอย่างเงี้ยมันก็ต้องฝึกฝนเอานะคะอยากเชิญชวนน้องๆเข้ามาเถอะค่ะเราอย่าทำเป็นว่าจะต้องปีต่อไปเลยปีนี้แหละค่ะตัดสินใจกันเข้ามาเลยอสคพร้อมที่จะรับน้องๆเยาวชนทุก
เล่นฟุตบอลหรือว่าจะจะเลิกเล่นฟุตบอลนะครับ ซึ่งการที่มีวงการแทรกเข้ามาในช่วงอายุเนี่ยได้เขาจะได้โฟกัสในเรื่องของฟุตบอลมากขึ้น ครับ นะครับ ผมก็เลยอยากจะขอบคุณ
ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วในสำหรับฟุตบอลไทยเดนมาร์ก ยู สิบห้า นะครับจากสองปีที่ผ่านมาผมผมทราบถึงความความคึกคักของทีมเยาวชนทีมมัธยมเนี่ยครับที่เข้ามาสมัครมีการมีการแย่งกันแล้วก็พอโควต้าหมดก็มีการโทรมาร้องมาขอต่างๆฉะนั้นการตัดสินใจที่จะลงสมัครเนี่ยพรุ่งนี้เลยนะครับพรุ่งนี้เลยอยากเชิญชวนน้องๆครับ ทุกโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่มี ความชำนาญแล้วก็ชอบที่ชอบในฟุตบอลเนี่ยลงมาแข่งในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับเพื่อผมเชื่อว่าทีมที่ได้ชนะเลิศเนี่ยเป็นทีมช้างเผือกสำหรับประเทศไทยจริงๆแล้วก็ เป็นทีมที่ผมเชื่อมั่นว่ามีนักนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยก็จะเป็นอนาคตของของทีมชาติไทยต่อไปนะครับ สำหรับการแข่งขันปีนี้ทางอสคเรามีความพร้อมทั้งห้าสำนักงานของอสครวมทั้งที่กรุงเทพโดยฝ่ายการตลาดเราก็พร้อมที่จะรับสมัครแล้วก็จะมีการแข่งขันถึงแม้จะเป็นการแข่งขันแบบแบบปิดก็ตามเนี่ยก็พวกพวกเราสามารถดูเชียร์เชียร์กันได้ทางผ่านทางไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ของไทยเดนมาร์กเรานะครับก็อยากให้ให้ร่วมกันมาสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วก็ติดตามการแข่งขันว่าปีนี้ใครจะได้เป็นแชมป์ฟุตบอลไทยเดนมาร์ก ยู สิบห้า ในครั้งนี้ครับ
ก็ยืนยันนะครับสำหรับฟุตบอลเยาวชน ยู สิบห้า ปีนะครับจะเตะ พร้อมกันหกโซนนะครับคัดเอาที่หนึ่งที่สองนะครับไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยก็ติดตามและสมัครกันได้นะครับเดี๋ยวในเบรกสอนครับเรื่องราวการสมัครเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบห้า ปีไทยเดนมาร์กสำหรับโซนภาคกลางนะครับเราจะมานั่งพูดคุยกับฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับที่จะเตะกันที่มวกเหล็กครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวินวินวิน
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน